ครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนนะหลินหลินลับแลหลงลับแลเนี่ย ครับแล้วก็ลางสาบเป็นของจังหวัดนี้ที่ขึ้นชื่อมากนะครับ มันจะมีร้านค้าขายถ้าใครได้มาทางเหนือเชียงรายหรือว่าลงจากเชียงรายมาเนี่ยก็จะมีโซนที่เขาขายอยู่ข้างทางนะครับเดี๋ยวให้ดู ครับ หลินลับแลหลงลับแลหรือว่าลางสาบเนี่ยครับมันจะเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับเมื่อก่อนผมเคยมาซื้อนะหลินอะหลินกับหลงเนี่ยกิโลกองละร้อยเองมันไม่มีราคานะเมื่อก่อน แต่มันอร่อยอยู่แต่ว่าพอไปออกสรยุทธ์ทีตอนนี้โดดขึ้นกิโลละหกร้อยครับ ไปออกสรยุทธ์สามรอบหกร้อยบาทเลยครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างครับ ไอ้หลินหลงผมเคยชิมแล้วผมไม่ซื้อแล้วมันแพงไปช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
โลร้อย โลห้าสิบบาทแต่โลห้าสิบบาทเป็นหนอน อ่า
ที่เป็นกองอย่างนี้อ๋อมันเป็นของที่นี่เลยนะ เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เกรดอันนี้โลห้าสิบบาทแต่อาจจะมีอ๋อ นี่ฮะ ห้าสิบบาทก็มี
นั่นเลือกได้เลยเจ้าโลห้าสิบบาท
ทุทุเรียนของทุเรียนของอุตรดิตถ์นี่นี่ครับ
เจ้า เจ้าแต่มันเป็นหนอนนะคะ เป็นแป้งเป็นตำนี้ค่ะ อันนี้ไหนโลสิบบาท
เป็นบางลูกนี่เนาะ
เจ้าบางลูกก็ดี
ครับ
ค่ะเกรดเออยู่ตะเพค่ะโลร้อยห้าสิบ
แล้วซุปก็
ครับ
ซุกมีกับน้ำหาม
เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเนาะ สละ สละโลอะไรครับ
สลาโลเก้าสิบบาทค่ะ ยางหวานเลยนะคะหวาน
ของของที่นี่นะครับ ของของอุตรดิตถ์นะครับ
จ้ะ ปลอดสารแบบมีฉีดยกฉีดยา
นี่ลองกอง
ตะกร้าละสองร้อยค่ะนั่นสองโลสามขีด
อืม
มันสองร้อยเจ็ดบาทคิดสองร้อย
ครับ ตอนนี้เรานี่พันไหนครับ
อันนี้หลงลับแลจ้ะ
ลงโลอะไรครับ
อ่ามีโลสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยจ้ะ
อืม ครับจะมีตั้งแต่สามสี่มันแล้วแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กเหรอครับ
ค่ะลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่สวยๆจะไอโลห้าร้อย
โลห้าร้อย
นี่สามร้อยนี่สี่ร้อย
อืม
อันนี้ห้าร้อย ลินก็มีนะคะ
อ๋อลิ้นกับหลงไม่เหมือนกันเหรอครับ
เหมือนค่ะลินกินอร่อยกว่าดงเนี่ยละเอียดหวานหอม
ถ้าถ้าลิ้นโลตัวไหนครับ
ลินโลหกร้อย
ตัวไหนคือลิ้นครับนี่
ค่ะ
ตัวไหนคือลิ้นครับ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้คือลิน
อ๋อ
ลินนี่คือ มันจะมีเนื้อน้อยแต่ราคามันสูง
อืมแต่ว่ามันกำลังมาแป้งสองปีสองปีนี่ก็สี่ห้าปีนี่ก็ครับ
เจ้าสี่ห้าปีแล้วค่ะ แปลงมาเหมือนแต่แบบมันดังสุดๆก็สามสี่ปีเนี่ย
ครับ
เจ้าอันนี้โลสี่ร้อย
โลสี่ร้อย
อันนี้โลสามร้อย
ดุน ครับ ที่แกะแล้วก็มีนะครับใครเดี๋ยวผมจะอุดหนุนอยู่ด้วยกันใครได้ผ่านมาก็นะครับสายเอเชียนะนี่นี่ทางนี้ไปทางเหนือเชียงรายเดี๋ยวออก แพร่นะครับนะครับ ก็ขายเยอะเลยเดี๋ยวผมจะไปเหมาเอ่อพวกไอ้ลองกองก่อนถ้ามันมีสวนตรงนู้นเขาขายเขาขายส่งนะถูกกว่านี้ครับ อ่าครับใครผ่านมาเรามาแวะซื้อมาแวะเที่ยวเที่ยวได้นะครับ ครับผมไหนๆในบ้านก็เอาอุดหนุนอันนี้แหละกิโลห้าสิบบาท ครับ หลินหลินก็มีหกร้อยโอ้โหฝนตกพอดีครับ กำลังจะกลับเชียงรายฝนตกพอดีครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปแวะข้างหน้าต่อจะให้ดูต่อนะครับ ครับผมฝนตกฝนตกมากเลยก็ กลับเลยครับมันมีหลินลับแลกับหลงลับแลนะแต่ว่าผมเคยชิมแล้วมาก่อนมันก็มันก็เหมือนกับผมว่า เคยชิมมาก่อนตอนมันไม่แพงอ่ะเมื่อก่อนผมมากรุงเทพบ่อยมันก็ผมเคยชิมชิม เขาจะมาขายข้างๆกับทุเรียนหมอนทองนะครับเป็นกองเลยกองละร้อยสองร้อยครับ มันคล้ายๆมันคล้ายๆกับ ทุเรียนชะนีนะผมว่า คล้ายๆชะนีเม็ดจะเยอะหน่อยเนื้อมีนิดเดียวแต่จะนิ่มและหอมนะครับจะอ่าแต่รสชาติก็ ถ้าว่าอยากจะชิมครั้งหนึ่งในชีวิตก็ถือว่าชิมได้มันก็กิโลหกร้อยนะลูกนี้เดียวก็หกร้อยกว่าแล้วครับ แต่ว่า ถ้าถ้าไม่เป็นผมผมก็ว่าหมอนทองเนี่ยอร่อยละผมพอใจกว่ามากกว่านะครับเมื่อกี้ก็อุดหนุนเข้ามาลูกหนึ่งหนึ่งร้อยบาทสองกิโลกิโลห้าสิบบาท ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้กินทุเรียนบ่อยนะแต่ว่าลงไปถ่ายวิดีโอเขาแล้วก็ขอซื้ออุดหนุนเขานิดนึง <laughs> ก็ได้ทุเรียนมาสองกิโลกิโลละ กิโลละห้าสิบบาทสองกิโลหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยพอดีครับ แต่ว่าเขาเขาก็บอกว่ามันมีตาร้ายตาเสียเพราะว่า เอ่อทุเรียนลูกเนี่ยถ้ามีมันมีเหมือนกับมีแมลงไปเจาะอยู่พูหนึ่งอ่ะ ถ้าแมลงนั้นกินเอาทั้งพูก็เสียไปแต่ว่าถ้าว่า เอ่อ เจาะไปแค่พูเดียวก็ที่เหลืออีกสามสี่พูก็กินได้ก็ ก็โอเคครับหนึ่งร้อยบาทนะ เดี๋ยวก็ ผมเคยผมเคยมาปีก่อนสองปีก่อนนะครับมันจะมีจุด จุดรับซื้อเอ่ออะไรนะลางสาดครับเกษตรกรจะเอามาขายจุดนี้หมดเลยแล้วก็ กิโลละสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวถ้ามีผมจะซื้อไปสักร้อยกิโลเลยนะครับนะ ร้อย สิบกิโลก็ร้อยห้าสิบสักสิบกิโลอะไรเงี้ย แต่ว่าเราต้องมาซื้อที่แหล่งของ ที่มันมีที่ชาวบ้านเขาเอามาเป็นสหกรณ์อะไรนะครับ ตรงนี้มั้งเออตรงนี้มั้งใช่ไหม ไม่ใช่ มันจะมันจะถูกมากเพราะว่าแต่เขาขายเป็นเข่งอ่ะเขาขายเป็นเข่งก็ซื้อเป็นเข่งได้ กินไม่หมดก็เอาไป ฝากเขาขายกันได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไป ดูต่อนะครับนี่ครับบรรยากาศฝนตกใหม่ๆ เหลืออีกห้าสิบห้ากิโลถึงแพร่นะครับสามสิบเก้ากิโลถึงเด่นชัยครับ ขับรถ ตอนนี้เอ่อกี่โมงตอนนี้สี่โมงสิบหก สี่โมงยี่สิบก็ประมาณสัก สามทุ่มกว่านะสามทุ่มกว่าคงถึงเชียงรายแล้วครับ มืดตื่นแล้วเนาะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยวถ้าได้แวะซื้อก็รอดูต่อนะครับ ถ้าไม่แวะซื้อก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ใครได้ผ่านมาก็ลองมาอุดหนุนนะครับ หลินลับแลหลงลับแลก็อร่อย มันจะนิ่มๆ อร่อยหอม แต่ว่า มันแพงผมว่าหกร้อย แต่มันก็หายากไงเพราะว่ามันเป็นทุเรียนในท้องถิ่นจริงๆ เหมือนกับทุเรียนเมืองนนท์เนาะ ทุเรียนเมืองนนท์ยังลูกละสองหมื่นสามหมื่นเขายังซื้อกันกินเลยครับ ก็ เป็นความชอบชอบความนิยมส่วนบุคคลนะครับ ใครมี power ซื้อก็กินได้ครับ แต่ว่าผมก็จะกินก็แพงไปนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้แวะจะถ่ายให้ดูอีกครับ